สวัสดีครับ มื้อนี้จะพามายิงปลาครับนั่นน่ะ นี่ก็เป็นปืนล่างมาเฟื่องครับผม ลูกธรรมดาครับผม อยากสิมาเบิ่งไม้ไอ้ น้ำตาฟังห่วยครับพี่น้อง เพราะว่ามื้อนั้นผมมายิงมันได้เยอะครับ นี่ครับ เป็นตะฟังห่วย เลาะเลาะขึ้นไปทั้งหมดแล้วครับ ไปครับนั่นน่ะ เดี๋ยวพวกน้ำตะฟังนี่ครับ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับว่าไง ไปไว้เถอะ ไปไว้เถอะครับนั่นน่ะ ล่มครับมือนี้ล่ม ทั้งแดดทั้งลมครับ โอ้คือลมเลย อาจจะล่มได้ด้วยครับนานๆเด้อ ลงแล้วครับ มือใหม่นะครับมือใหม่ ไทยก็ยังบ่ทันอันนั้นครับ นะครับปลา ปลาอยู่ในพุ่มไม้มันนะครับ ปลาอยู่ในอุ้มไม้ครับ บ่ออกมาเลยครับพี่น้อง นี่อยู่นี่ได้สองสามตัวอยู่ครับมื้อนี้ ผมบ่ได้ถ่ายดอกครับ นะครับปลาอยู่ในอั่น เดี๋ยวผมนับก่อนครับ ขึ้นอยู่เดะครับผม บ่ขึ้นนะครับนั่นน่ะ โอ้ไปแล้วครับ ไปแล้วครับมันนึง บ่ทันครับนั่นน่ะ ไปแล้วครับไปแล้ว แล้วหาผมขึ้นต้นไม้กันครับ ตัวปลาคอหน่อยครับ ตัวน้อยๆนะครับผมพี่น้อง น้อยแห้งตัวน้อยแห้ง น้ำมันนิ่งเลยครับน้ำมันไหล ขอหน่อยครับพี่น้อง <laughs> ก็บ่ถึกแล้วครับตัวน้อยแห้ง ล่องลงอยู่สิ มันตัวน้อยๆนึงพี่น้องผมล่องเบิ่ง สีซ้ำๆกับอัน โอ้ยสีใหญ่กว่าอันนั้นเดียวนะครับ สองนิ้วประมาณสองนิ้ว ถือว่าคำนั้นน่ะ โอ้บ่ถือครับ ก็ยังไม่โดน เสียดเสียดครับ <laughs> โอ้ ถือซ้ำบ่เนาะ บ่ถือซ้ำ ฟาดใหญ่กว่าหมากคูนแน่แล้ว <laughs> ยิงไม่โดนเลยครับ วันนี้ สายพี่อีกับพัน นี่ครับ โอ้เดี๋ยวมาแปลงแล้วครับ มันมีแต่ตัวน้อยๆครับบ่มีตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่ก็มาคุ้นแน่เนี่ยพี่น้อง ยิงลงเทือนก็ขาด โอ้ น้อยๆนะครับลุงลุม ตัวน้อยๆ เพิ่งได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปครับผมพี่น้อง ลูกเข้าโรงพยาบาลเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้ครับก็เลยบ่มีเวลามาเฮ็ดคลิป ฝนก็ทรงสิตกครับว่าจะไปใส่ตุ่มกบแล้วมื้อแลง สิได้ไปบ่นี่ฝนสิตกครับพี่น้อง โอ้บนเหี่ยว ปลาบ่อนดีเลยครับ ผมก็เพิ่งหัดยิงครับผมนั่นน่ะ ปลาบ่อนดีอยู่เลยครับ แต่ว่าปลามันบ่ขึ้น มันบ่ขึ้นหัวให้เบิ่งครับผมพี่น้อง ขึ้นแต่ปลาค่อนี่บ่ ปลานิลหายากอยู่ครับปลานิล ต้องไปหม้องมันมี หม้องใดห้วยมันมีครับ แต่ว่าห้วยนี้บ่มีปลานิล บ่ขึ้นนะครับนั่นน่ะ ยิงไปสองบาทบ่ขึ้นเลยครับ จับไปเบิ่งจักหน่อยกันครับ อือหือตัวน้อยๆนะครับ ส่ำนิ้วโป้งนี่หน่อย เดี๋ยวย่างไปทางเบิ่งพี่กันครับ ลองมายืนเบิ่งทางพี่ครับ ผมกำลังสิย้ายมันนี่มันขึ้นมาพอดีพี่น้อง อ๋อสิย้ายมันก็ขึ้นครับ ตัวซ้ำด้ามผ้านี่นะพี่น้องปลาค่อ เดี๋ยวผมแจ้งหน่อยกันครับแล้วค่อยย้ายเนาะ ค่ำแล้วครับเริ่มค่ำแล้ว แดดบ่มีเลยพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแจ้งหน่อยกันนะ ไม่ได้ขึ้นต้นไม้ครับมื้อนี้ โอ้ ไม่แต้มให้ผมนะครับนี่ ปลาบ่อนนี่นี่ ถ้าผมลงรถมามันบ่บ่ขึ้นนี่บัดนี้ มันผมกำลังสิย้ายไม้ สองตัวสามตัวครับผมปลาค่อ บ่อนดูครับบ่อนดู บ่ขึ้นเลยครับบัดนี้ อืมบ่ขึ้นเลยครับ